สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแนะนำวิธีสมัครเว็บซื้อหวยนะคะ เป็นเว็บ Lotto วี ไอ พี อ่า เว็บนี้สมัครง่ายถอนง่ายนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องแคปหน้าจอ ส่งแจ้งทางลงทางไลน์นะคะ เรากดอัตโนมัติออโต้ที่หน้าเว็บได้เลยเนาะ ถ้าใครสนใจสมัครนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก็คือข้างล่างคลิปนี้จะเป็นลิงก์สมัครกดสมัครตามลิงก์ได้เลยนะคะ อ่า วิธีการสมัครนะคะ อันดับแรกให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ค่ะ พอใส่เบอร์โทรรหัสแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หมายเลขตัวเลขสี่หลักที่เขาขึ้นให้นะคะ แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ใส่ไปนะคะ พอใส่ครบแล้วนะคะ เบอร์โทรกับตัวเลขสี่หลักแล้ว ให้เพื่อนๆกดถัดไปเลยนะคะ ค่ะ พอกดถัดไปแล้วนะคะ อันดับสามนะ มันจะขึ้นสเต็ปสามเลย มันจะขึ้นออโต้ อ๋อ ก็ให้พวกทุกคนนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ เราจะตั้งเป็นชื่อเราก็ได้นะคะ อ่ะ สมมตินะอ่า สมมติเนาะ อันนี้คือสมมติให้ดูนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นใส่รหัสนะคะ ที่เราจะจำได้นะอันนี้คือสมมตินะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือที่สมัครนี้ไม่ได้ใช้นะคะ เป็นการทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จสิ้นนะคะ ในการสมัครแอปนะคะ ง่ายมากค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็ต่อไปเราก็เพิ่มบัญชีธนาคารกดบวกข้างล่างนะคะ ถ้าใครจะเพิ่ม อ่า แล้วก็พอเพิ่มบัญชีธนาคารนะคะ เราก็เลือกธนาคารนะคะ ว่าเราจะใช้ธนาคารไหนนะ ก็ขึ้นให้เยอะอยู่นะคะ มีเกือบทุกธนาคารเลยเนาะ เราก็เลือกกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ย้ำนะคะ กรณีฝากถอนแนะนำให้เป็นธนาคารเดียวกันนะคะ มันจะเร็ว อ่า สมมติเลือกธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเป็นชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อนามสกุลให้ถูกต้องตามบัญชีเรานะคะ ชื่อต้องตรงกันนะคะ แล้วก็เลขที่บัญชี แล้วก็ยืนยันเลขที่บัญชีอีกครั้งนะคะ แล้วก็กดเพิ่มบัญชี ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะเพื่อนๆสำหรับการสมัครลิงก์เว็บ Lotto วี ไอ พี ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมสมัคร ลิงก์ตามข้างล่างคลิปด้วยนะคะ อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ